เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ FC ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยงานคุณครับผม อันนี้คือของที่เขามาส่งนะครับที่ร้านแล้วก็เขาก็มาแวะรับนะครับอ่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่า เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้ว
<coughs> โอ้ยขออภัย
ของมาแล้ว
<coughs> แป๊บนึงนะครับนนฮะ FC เห็นบอกว่าอยากมีอะไรจะอวด มันคืออะไร มันคืออะไร สองคนนี้เอาอะไรมาอวด ติดติดโอ้น่าจะเป็นอันนี้ แน่ๆเลย น่าจะใช่นะเนี่ยที่เห็นดีใจกันใหญ่เลย อันนี้เหรอ โอ้โห รถเจ้าคุณปู่ ว้าว
สตาร์ทตรงนั้นเหรอ
สวย
อันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ
ฮะ
เนี่ย
แต่ไง
โคตรดัง
พ่อตรงนี้สตาร์ทเหรอ
ครับ อ๋อ ล่าสุดได้มาแล้วนะครับ FC รถ
เครื่องน้ำมันก็ไม่รั่วแล้วนี่พ่อเขาเปลี่ยนน้ำเขา
ในตำนาน
พ่อพ่อพ่อ
เปลี่ยน ใหม่แล้ว
เปลี่ยนนี่เนาะ
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
พ่อถ้าคนเต็มก็นั่งตรงนี้พ่อ
ไอตัวนี้ แล้วก็ทำเครื่องตัวนี้ใหม่นะครับ FC เอาละเดี๋ยวผมจะทดลอง
พ่อพ่อ
ขับนะครับ
แต่ด้านลบให้พ่อขับ มันจะเร้าใจขนาดไหนมาดูกัน
ว้า
ไป
ฮะ
ไป
ขี่ล่องรถ โอ้เบรกเอียดเลย โอ้ยยา <laughs> เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวลองก่อน
บ้านขอขึ้นด้วย
โอเค เดี๋ยวเอาไม้ให้แม่ก่อน
มาเถอะมา
มา
หนูจะนั่งตรงนี้
นั่น
เฮ้ยโอ้โหในรอบ เป็นปี 2-3 ปีแล้วเนาะ
ได้ขึ้นบอก
มาขึ้นมา
ระวังท่อมันนะท่อมันร้อน
ต่อแล้ว
ไปเลย
หนูนั่งตรงนี้
ไม่ขึ้นเหรอ
ได้
เอ้ย
ที่อะแม่
อ่าฮะ ลูกก็พอลูก
โอ้
ทำไงน้องทำไง เออ มารอดูตอนเขากลับมา มาแล้วตีรถกลับมาแล้ว
ว้าว
โคตรไวเลย
อ้าวมาพี่ผู้อยากลองเหรอ ลองคนละรอบ
โคตรไวเลย
<laughs>
หนูชอบคันนี้เลย
เออ
ไปเลยบ๊ายบาย
<laughs> อ่า เป็นยังไง เป็นยังไง
หนูแบบ
เออ
อย่างนี้เลย
<laughs> อย่างนี้เลย <laughs> เย็นเลยสบายเลย
ลมโคตรเย็น ใช่
โอเครออีกที่นี้
เมื่อกี้หนูหลับเลยแล้วหนูก็ตื่นแล้วหนูก็พูดว่า
ฮะ เมื่อ
ถึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เบอร์เมื่อกี้หนูหลับเลยอย่างเงี้ย
โคตรไวอ่ะ
ห้าโคตรไวเลยสุดยอด
จะได้ขับไปโรงเรียนไม่สาย
<laughs>
แม่ขับได้ปะ
ก็เหมือนกับเมื่อกี้
แม่จะได้
ไม่มันชาร์จ
แล้วเกียร์จะนั่งไหนอ่ะ
เท่มากเลยแม่ หนาวเลย
ก็ถ้าคนเต็มก็นั่ง
Very good
ค่ะ
ฮะ
ถ้าคนเต็มก็นั่งที่นี่
เนี่ยเราตรงนี้เลยเหรอจริงๆมันมีเบาะข้างหลังด้วยนะเนี่ย
ตัวกันตัวกัน
ตัวกั้นตกอ่ะมีอยู่
แต่ใครเอาออก
แล้วมัน
พ่อนี่แหละเป็นคนออก
ออกทำไม
เดี๋ยวพ่อจะเอาเบาะนี้ออกด้วยนี่
ออกทำไมอ่ะ
เนาะ
จะขี่คนเดียวไง
เอา
ไม่ให้ลูกขี่ด้วยเลย เอา <laughs> เอา
แล้วมันเปิดเบาะได้ไหม
สรุป โอ้โหเด็กๆเขาก็ซ่อม มีเปลี่ยน ทำประเก็นแล้วก็เปลี่ยน แบตเตอรี่เนาะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เปลี่ยน อะไรนะคาบิว แล้วก็ล้างให้ใหม่โอ้สตาร์ทติดง่ายเลย
ใส่น้ำมันเบรก ด้วย
very good very good ใช้ได้ และที่สำคัญใช้เวลาไม่นานด้วยแป๊บเดียว
หนึ่งคืนเสร็จ
เนี่ย อู้น่าถือว่าฝีมือดีเก่งนะครับ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไฟติดไหมนี่
ติด ไฟเลี้ยวก็ติด
นี่
ไฟเลี้ยวก็ติด
ติดไหมนี่ติดเลยนะ
ไฟเลี้ยวก็
ติดนะฟุบ ซ้าย ขวาหลังไฟเบรก ปึ๊บ
ไฟเบรกก็ติดพ่อ
ติดนะ
ไฟเบรกก็ติด
ดูแต่
ดังมากพ่อเอื้อย
ไฟฉุกเฉิน นี
เฮ้ไฟฉุกเฉินก็มา
่มีไฟผ่าหมากด้วย
เท่อะพ่อ มีไฟฉุกเฉินด้วยอ่ะ
โอเค ใช้ได้ อ่ะเราจะได้มีรถขี่คันหนึ่งแล้วเวลาไปไหนมาไหน จะได้ไม่ต้องมารอเธอเนาะซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรถ
มีที่ล็อกหัวด้วย
เก่าของพ่อจอดไว้นานมากแล้ว 2-3 ปีเห็นจะได้นะครับ FC ก็ นะฮะไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไปซ่อม
RK 125
ราคาหลักพันมันก็รุ่นไงรุ่น RK ไงเราก็พอได้ใช้งาน
แต่ว่า เหมือนเขารู้นะรถคันเนี้ย
ป้า
เขาจำได้ว่าตอนที่ได้รถใหญ่มา รถคันเนี้ยจอดได้ไม่ทันเท่าไหร่ได้ยินเสียง ฟิวเสียงยางล้ออ่ะ
ยางรั่ว
ใช่ฟิวใส่เลย
งอนเลยเหรอเหมือนเขามีชีวิตเลยเหรอ
แล้วแบบตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ได้เอาเขาซ่อมอะไรคือปล่อยเขาพักเลยเงี้ยเออ
อ๋อโอเคงั้นให้ FC ดูทะเบียนสิ ว่ารถคันนี้
ทะเบียนเก่า
ทะเบียนอะไรเนาะ
ทะเบียนเก่า
ทะเบียนเก่า นี่นะครับ FC
ทำไมของเขาต้องเป็น
ทะเบียนรถ ใหม่ ของเอกกี้ซียูแต่เป็นรถเก่าของพ่อนะครับ <laughs> เอามาซ่
แล้วก็เป็นรถโคตรใหม่ของหนู
อมขี่แล้วก็เป็นรถ รุ่นใหม่ของบูบูบูบอกว่าชอบมากเลยอาจจะฝึกแล้วอยากขี่
ทำไมตามันแดง
นะครับแต่ว่าก็ต้องให้มีใบขับขี่ก่อนนะครับ
เราจะขับรถทั้งวันเลย
FC เนาะเอา นี่ถือว่า เป็นรถอะไรนะรุ่นนี้ฮะยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อเรียวก้านะครับเรียวก้า
เรียวก้า
นะครับโอ้
รถรุ่น RTX
ถือว่าเอาเป็นรถรุ่นในตำนานแล้วกันนะครับของคุณพ่อเนาะนี่ฮะ FC สวยงามล้างให้ด้วยนะครับเนี่ย ไอ้ยะ
ไป
very good very good
หันหน้าหันหน้า
สวยไหมนี่ ว้าเยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมรถใส่เยี่ยมใส่รถก่อน
เอามือคาดอกด้วย มือคาดอกด้วย
เยี่ยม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 มา5 4 3 2นี่โอเค FC คลิปวันนี้ครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หนูเคย
บ๊ายบาย